วันนี้หมอแนทจะมาเล่าเรื่องราวของบุรุษพยาบาลหลุม10 ปี๋ชาวเจียงฮายเจ้า วันแรกเฮาก็แบบว่าอู้กั๋นอี้แม่นก่อ โอ้ เป๋นคนเหนือเหมือนกั๋นเจ้า ก็เลยม่วนจอยกั๋นขนาด เป๋นคนเหนือกาเจ้า
เจ้า อ๋อ แล้วหมออู้เมืองได้สิกะ
หมอแนทก็เป๋นคนเหนือเจ้า อ้าว เป๋นคนเหนือแล้วทำไมมาอยู่นครศรีธรรมราชอ่ะ
ถ้าพูดตามความจริงก็หนีตามผู้ชาย
โอ้ย ตายแล้ว เฮียนแพทย์ มช. เจ้า
อ๋อ <laughs> หนูก็พยาบาล มช. เหมือนกัน
โอ้ ตรงนี้เยอะนะ นิดนึงนะ แต่บ่เจ็บเนาะ
บ่เจ็บเจ้า
โอ้
เจ็บค่ะ บ่เจ็บจริงๆ อันนี้บ่ได้อวยค่ะ
เนี่ย เดี๋ยววันนี้เนี่ย หลุมหื้อหน้างามปุ๊บ ถ้าได้แฟนใหม่นี่ต้องไลน์หาหมอแนทเลยนะ
ไหน
ไหนอะ แม่จะหลีม่วนจอยขนาดนี้เลยกะ
ม่วน ม่วนกั๋นตันเล่า เอ็นดูหมอ
บางทีมนุษย์นี่มันแข็งนะ มันก็
ค่ะ อื้อหือ
อย่าลืมกดติดตามกั๋นไว้นะ เดี๋ยวจะอัปเดตหื้อฟังสู่เขา